วันนี้พามาตะลุยกินบุฟเฟ่สตรอเบอรี่ที่จังหวัดชิบะกัน ซึ่งรอบนี้เป็นรอบที่2ของปีที่ได้มากินบุฟเฟ่สตรอเบอรี่ที่สวนแบบสดๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เรามากิน2สายพันธุ์นั่นก็คือโฮชิอุราระกับเบนิโฮเปค่าเข้าคนละ 2,500 เยน สามารถกินได้จุกๆ 30 นาที
โฮชิอุราระลูกเล็กแต่หวานมาก เบนิโฮเป นุ่มมาก อร่อย
Welcome
ぬちまる
Nuchimaru。
คลิปบุฟเฟ่สตรอเบอรี่มาอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้เรามากันที่เมืองโนดะจังหวัดชิบะนะคะ ก็คือมากินบุฟเฟ่สตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ วันนี้ตรงกับวันเสาร์นะ ดูเหมือนคนจะเยอะเลยค่ะ อ๋อ วันนี้จะมีขายอยู่หน้าร้านด้วยนะคะ พวกสตรอเบอรี่ของพันธุ์ของที่นี่นะคะ เดี๋ยวพอมาถึงแล้วเนี่ย เราก็จะมาจ่ายตังค์ที่เคาน์เตอร์กันก่อนนะ ความจริงคือเราอะจองผ่านทางออนไลน์มาแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปเราก็จะมานั่งรอกันก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องรอคนเกณฑ์เข้าไปข้างในเนาะ แต่ทุกคนดูขนาดอันนี้ก็คือแบบลูกเยอะมาก แล้วลูกใหญ่ อยู่เลยเยอะเหมือนกันนะ ที่นี่ก็จะเป็นโฮชิวราระ เบนิโฮเป มี2สายพันธุ์นะ
なんですけども、普段皆さんが見てるイチゴとちょっと形がね、変わってるかと思うんですけど、このヘタの下がですね、実とヘタの間が隙間空いてると思うんですけど、こういうイチゴの方が甘いです。赤く完熟した後にイチゴを置いとくと、この上の上部のところが伸びる習性があります。最終的にはね、ここがポトッと落ちて種がね、地面に落ちるような、植物の習性だと思うんですけども。
ตอนนี้ได้เวลาเข้ามาที่รังแถวสตรอเบอรี่แล้วค่ะทุกคน อย่างที่บอกนะคะว่าที่สวนนี้เนี่ยเขาจะมี2สายพันธุ์ ความจริงคือมี3สายพันธุ์ แต่ว่าในโรงเรือนนี้เนี่ยสามารถทานได้2สายพันธุ์นั่นก็คือเบนนิโฮเปนะคะ เบนนิโฮเปลูกเขาจะใหญ่อยู่แล้วนะคะทุกคน จากคลิปที่แล้วที่เราเคยไปดูเนาะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์นุชมาก เพราะว่าโฮชิอุราระเนี่ยลูกเขาจะค่อนข้างเล็กมากๆค่ะ แต่เล็กพริกขี้หนูจริงๆค่ะทุกคน เพราะว่าลูกเขานุ่มหอมหวานมากๆ ถ้ามาญี่ปุ่นอยากให้ลองพันธุ์นี้กันนะทุกคน อร่อยมาก
นี่
うん。甘いね。
โอ้
うん。
อันนี้ลูกจะนุ่มมาก เราขอเก็บมา 3 ลูกนี้ เบนี่โฮเปลูกใหญ่เหมือนเดิมไม่ผิดหวัง เดี๋ยวเราจะมาลองชิมนะคะ เบนี่โฮเป
うん。
นุ่มมาก
紅ほっぺじゃない。こっちが紅ほっぺ。
อร่อย วันนี้จะกินให้ได้เยอะๆ เห็นคนกินก่อนหน้านั้นเขาบอกว่าโฮชิวราระคือหวานมาก เราจะลองชิมดูว่ามันจะหวานจริงไหม อันนี้โฮชิวราระค่ะ
でもこっちの方が美味しいな、これは。
หวานมาก หวานแล้วหอมด้วยอะ ลูกเขาเล็กแต่ว่า
多分そういう。
เขาหอมแล้วก็หวานมาก
そういうスピーシーなんでしょう、多分。
อืม
うん。
อืมเดี๋ยว
うん。
อร่อยเนี่ย
こっちが好き、私。
อือหือสามีชอบโฮชิโอราระโฮชิโอราระลูกเล็กแล้วก็แบบกินได้แบบเรื่อยๆอ่ะ
だってカチャって言ったんだよ、カチャって。
อืม
だからオートロック的ななんかそういう機構がついてる。
หวานมาก
うん。
อืมโฮชิโอราระลูกเล็กแต่หวานมาก อร่อยหอมอ่ะโอ้ยชื่อเนี่ยรอบก่อนอ่ะเราไปเบนนี่ใช่ปะสายพันธุ์หลักอ่ะของที่ฟาร์มที่เราเคยไปก่อนหน้านั้นเป็นเบนนี่เขาจะเป็นแบบสายพันธุ์หลักของที่นั่นแต่ที่เนี่ยจะเป็นโฮชิโอราระอืมอืมอืม
え、でかい。
เดี๋ยวค่อยเอาสมาร์มีลูกใหญ่ด้วยค่ะทุกคน วันนี้ขอถือเดินนะ เพราะว่าคนเยอะมาก อืมเบนนี่โฮเปใหญ่มาก เดี๋ยวลองกินโฮชิโอราระลูกใหญ่เท่านี่เลย อืม
だから、何個買う？
อืมหวานหอมนุ่ม อร่อยมาก
20。
อืมมาลองกินเบนิโฮเปลูกใหญ่ อืมอืมเบนนี่ก็หอมหวานชื่นใจ เบนดี้อ่ะหอมยังไงก็ยังหอมอย่างนั้น อร่อยยังไงก็ยังอร่อยอย่างนั้น อันนี้ลูกดกมากอะพวงเนี้ย ลูกเขาเล็กแต่เขากินอร่อยมาก กินได้เพลินตลอดเลย
85。
คนเยอะต้องเดินตลอดอะ ถ้ากินลูกเล็กแบบนี้อยากกินให้ได้แบบ50ลูกเลย ทุกคนมันหยุดกินไม่ได้ ลูกเขาไม่ได้ใหญ่ ไม่ได้ใหญ่เลย แต่กินอร่อยเพลิน กินได้ตลอดเลย หวานมาก เดี๋ยวจะขอเปลี่ยนเลน เหลืออีกกี่นาทีคะ
あと10分ぐらい。
ประมาณ10นาที เฮ้ย ลูกใหญ่มาก เอ้ยไม่ใช่ลูกใหญ่ ลูกเล็ก ก็คือจะเก็บ อุ๊ย มันหลุดอ่ะ เดี๋ยวมากินกัน หวาน หวานมาก
頑張って。
แต่รู้สึกว่าตรงนี้หวานกว่าแถวเมื่อกี้นะ
本当？
อืมよいしょ。
今30
えすごい。
多分40ぐらい食べてる。え、ここもいいじゃん。
あ、美味しい。
あと5分。食べて。
พวงนี้แดงแบบเยอะมาก อุ้ย เออ มันหลุดอ่ะ ขอกินก่อน เหลือ5 นาที อืม หวานอ่ะ
50ぐらい食べて。
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เรากินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะสำหรับสวนที่นี่นะคะ ชื่อว่า Senou Farm นะ ก็คืออยู่ที่จังหวัดชิบะนะคะ อยู่เมืองอะไรนะโนดะใช่ไหม อยู่ที่เมืองโนดะนะคะ ซึ่งเมืองนี้เนี่ยก็จะอยู่ไม่ไกลจากเมืองคัตสึคาเบะเลยนะ ความจริงคือเรามาคัตสึคาเบะนี่แหละเราถึงได้มาที่นี่ ความจริงส่วนนี้เนี่ยมี 2-3 สายพันธุ์มั้ง แต่ว่าโรงเรือนที่เราไปอ่ะมันจะกินได้แค่ตัวโฮชิโอราระกับตัวเบนิโฮเปใช่ไหม แต่ว่าเรารู้สึกว่า โคชิอุราระของที่นี่เนี่ยคืออร่อยมาก ลูกเขาจะเล็กนะ นุชไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่พันธุ์ของเขาหรือเปล่านะ แต่ว่าส่วนนี้คือถึงแม้ว่าลูกจะเล็กอะแต่ว่ามันอร่อยมากทุกคน หวานหอมนุ่ม คือมันอร่อยมากๆจริงๆค่ะ แล้วก็ เป็นอะไรที่แนะนำมากๆนะสำหรับใครถ้าเกิดว่าอยู่แถวโซนชิบะอะไรอย่างนี้ หรือว่าสนใจอยากจะมาสวนสตรอเบอรี่อะไรอย่างนี้ที่นี่ก็แนะนำนะคะสำหรับราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
2500円。
คนละ 2,500 เยนนะคะ ก็คือทานได้ประมาณ 30 นาทีเลยด้วยกัน แต่เรารู้สึกว่าที่เนี่ยคือกินยังไงมันก็คุ้ม เพราะว่าลูกเล็กแล้วเรากินได้แบบตลอดเรื่อยๆเลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนเหมือนเดิมที่เข้ามาติดตามชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อยแบบถ่าย ให้เห็นชัดหรือว่าแบบ ถ่ายให้มันเป็นกิจลักษณะเท่าไหร่ เพราะว่าเราอะต้องเดินกินตลอด เพราะว่าคนเยอะมาก แล้วจะบอกว่าสวนนี้คือแบบ ดังมากอะก็คือแบบเมื่อวานพยายามแบบจะจองนะคะ แต่ว่าคนเนี่ยจองก็คือเยอะมากๆจริงๆนะคะ ก็คือเหมือนแบบเป็นสวนที่ค่อนข้างที่จะแบบจองเต็มเร็วมากๆนะสำหรับใครถ้ามาก็คือแบบ ดูวันแล้วก็เวลาดีๆนะคะ <laughs> เพราะว่าสวนนี้คือเขาจองกันเต็มเร็วมากๆจริงๆค่ะ ถ้าอย่างนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวจะพาไปไหนอีกเนาะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย